อริยมรรคมีองค์8ภดกษุทั้งหลายก็อริยสัจคือหนทางเป็นเครื่องให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างไรเล่าคือหนทางอันประกอบด้วยองค์8อันประเสริฐนี้เององค์8คือ 1. ความเห็นชอบความดำหลิชอบวาจาชอบการงานชอบอาชีวะชอบ ความเพียรชอบความระลึกชอบความตั้งใจมั่นชอบภิกษุทั้งหลายความเห็นชอบเป็นอย่างไรภิกษุทั้งหลายความรู้ในทุกข์ความรู้ในเหตุให้เกิดทุก์ความรู้ในความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ความรู้ในหนทางเป็นเครื่องให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุก์อันใด นี้เราเรียกว่าความเห็นชอบภิกษุทั้งหลายความดำริชอบเป็นอย่างไรภิกษุทั้งหลายความดำริชอบในการออกจากการมความดำริในการไม่พยาบาทความดำริในการไม่เบียดเบียนนี้เราเรียกว่าความดำริชอบภิกษุทั้งหลายวาจาชอบเป็นอย่างไรภิกษุทั้งหลาย การเว้นจากการพูดเท็จการเว้นจากการพูดยุให้แตกกันการเว้นจากการพูดหยาบการเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อนี้เราเรียกว่าวาจาชอบภิกษุทั้งหลายการงานชอบเป็นอย่างไรภิกษุทั้งหลายการเว้นจากการฆ่าสัตว์การเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ การเว้นจากการประพฤติผิดในกามทั้งหลายนี้เราเรียกว่าการงานชอบภิกษุทั้งหลายก็อาชีวะชอบเป็นอย่างไรเล่าภิกษุทั้งหลายอาริยสาวกในกรณีนี้ละการหาเลี้ยงชีพที่ผิดเสียสำเร็จความเป็นอยู่ด้วยการหาเลี้ยงชีพที่ชอบนี้เราเรียกว่าอาชีวะชอบ ภิกษุทั้งหลายความเพียรชอบเป็นอย่างไรภิกษุทั้งหลายภิกษุในกรณีนี้ย่อมปลูกความพอใจย่อมพยายามย่อมปราลบความเพียรย่อมประคองจิตย่อมตั้งจิตไว้เพื่อความไม่บังเกิดขึ้นแห่งอกุศลธรรมอันบาปทั้งหลายที่ยังไม่ได้เกิดย่อมปลูกความพอใจย่อมพยายาม ย่อมปราลบความเพียรย่อมประคองจิตย่อมตั้งจิตไว้เพื่อการละเสียซึ่งอกุศลธรรมอันเป็นบาปที่บังเกิดขึ้นแล้วย่อมปลูกความพอใจย่อมพยายามย่อมปราลบความเพียรย่อมประคองจิตย่อมตั้งจิตไว้เพื่อการบังเกิดขึ้นแห่งกุศลธรรมทั้งหลายที่ยังไม่ได้บังเกิด ย่อมปลูกความพอใจย่อมพยายามย่อมปลาลบความเพียรย่อมประคองจิตย่อมตั้งจิตไว้เพื่อความยั่งยืนความไม่เลื่อเรือนความงอกงามยิ่งขึ้นความไพยบู์ความเจริญความเต็มรอบแห่งกุศลธรรมทั้งหลายที่บังเกิดขึ้นแล้วนี้เราเรียกว่าความเพียรชอบภิกษุทั้งหลาย ความละลึกชอบเป็นอย่างไรภิกษุทั้งหลายภิกษุในกรณีนี้เป็นผู้มีปกติพิกจาณาเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมมีสตินำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้เป็นผู้มีปกติ พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมมีสตินำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้เป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมมีสติ นำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้เป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมมีสตินำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้นี้เราเรียกว่าความระลึกชอบภิกษุทั้งหลาย ความตั้งใจมั่นชอบเป็นอย่างไรภิกษุทั้งหลายภิกษุในกรณีนี้สงัดแล้วจากกรรมทั้งหลายสงัดแล้วจากอากุศลธรรมทั้งหลายเข้าถึงฌานที่หนึ่งอันมีวิตกวิจาร์มีปีติและสุขอันเกิดแต่วิเวกแล้วแลวอยู่เพราะวิตกและวิจาร์ลำงับลงเธอเข้าถึงฌานที่สอง อันเป็นเครื่องพองใสภายในให้สมาธิเป็นธรรมอันเอกผุดขึ้นไม่มีวิตกไม่มีวิจาร์มีแต่ปีติและสุขอันเกิดแต่สมาธิแล้วแลอยู่เพราะปีติจางหายไปเธอเป็นผู้เพ่งเฉยอยู่ได้มีสติมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมและได้สวยสุขด้วยนามกาย ย่อมเข้าถึงฌานที่สาอันเป็นฌานที่พระอริยเจ้าทั้งหลายกล่าวสรรเสริญผู้ได้บรรลุว่าเป็นผู้เฉยอยู่ได้มีสติมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมแล้วแลอยู่เพราะละสุขและทุกข์เสียได้เพราะความดับหายไปแห่งโซมนัสและโทมนัสในการก่อนเธอย่อมเข้าถึงฌานที่สี อันไม่ทุกข์และไม่สุขมีแต่สติอันบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแรอยู่นี้เราเรียกว่าสัมมาสมาธิภิกษุทั้งหลายนี้เราเรียกว่าอริยสัจคือหนทางเป็นเครื่องให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ดังนี้แหละ